ครับ ยังอยู่ในเรื่องราวของการขับขี่ปลอดภัยนะครับ ซึ่งทางจังหวัดร้อยเอ็ดครับ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ร้อยเอ็ดได้จัดอบรมนะครับ ขับขี่ปลอดภัยเสริมสร้างวินัยจราจรแก่เยาวชนปี 2567 ครับ ที่หอประชุมโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการร้อยเอ็ดครับ นายนพดล จอมเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เปิดโครงการนะครับ การฝึกอบรมเยาวชนขับขี่ปลอดภัย เสริมสร้างวินัยจราจรและการป้องกันอุบัติเหตุในโรงเรียนประจำปี 2567 โดยมีนะครับ นายธรณิต เทพแพงตาครับ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยครับ หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ตลอดจนนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วม โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ร่วมกับภาคีเครือข่ายด้านความปลอดภัยทางถนน จัดเฮ็ดโครงการนะครับ การฝึกอบรม เพื่อเสริมสร้างจิตสำนึกในด้านความปลอดภัยทางถนนและวินัยจราจร รวมถึงการป้องกันอุบัติเหตุในโรงเรียน เสริมทักษะคิดการเอาชีวิตรอดบนท้องถนน กระตุ้นให้เกิดความตระหนัก และเป็นตัวอย่างที่ดี มีวินัย และปฏิบัติตามกฎจราจร รวมถึงนะครับ การส่งเสริมให้มีความรู้ทางด้านกฎหมายจราจร และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุจราจร ให้ลดน้อยลงตามนโยบายของรัฐบาล และฝึกอบรมนะครับ ให้มีความรู้ทางด้านกฎหมายจราจร และก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ให้แก่กลุ่มเด็กและก็เยาวชนต่อไปนั่นเองครับ